สวัสดีค่ะทุกคน Riztar Channel ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาทานอาหารที่ร้านครัวคุณต้อยค่ะ อยู่ที่เขาตะเกียบหัวหินนะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เก็บกระเป๋าตามกันมาทานเลยค่ะ ช่วงบ่ายๆนะคะ เราก็มาทานอาหารที่ร้านครัวคุณต้อยหลานคุณโต้งค่ะ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้าร้านนะคะ ก็มีเมนู recommend แปะไว้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีโซนกระบองเพชรด้วยนะคะฮาโมโต้น่ารักมากๆเลยค่ะ มีดอกด้วยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันค่ะ เราก็ได้ที่นั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ได้นั่งติดใกล้ๆถ้ำเลยนะคะ ก็จะเป็นหินเนาะมันก็เป็นอีก feel หนึ่งค่ะ เรามาดูเมนูกันค่ะว่ามีอะไรน่าทานบ้าง รอไม่นานนะคะ อาหารก็มาเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วค่ะ และนี่ก็คือเมนูโปรดของเรานะคะ ก็คือหอยเชลล์ย่างเนยกระเทียมค่ะกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ แล้วก็หอยนะคะ ตัวใหญ่มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ และเมนูถัดไปนะคะก็คือโป๊แตกทะเลค่ะ อยากบอกว่ากลิ่นแซ่บมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆดูเนื้อปลาสิคะโหชิ้นใหญ่มากค่ะ และนี่ก็มีกุ้งด้วยนะคะ แล้วก็มีหอยแมงภู่ด้วยนะคะ และเมนูนี้นะคะก็เป็นเมนูโปรดของเราค่ะ นั่นก็คือปูผัดผงกะหรี่ค่ะกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ อาหารมาอย่างต่อเนื่องค่ะ นี่ก็คือเมนูปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะ อยากบอกว่าทางร้านนะคะลืมเอาน้ำราดให้เรานะคะ และเมนูสุดท้ายค่ะ หอยแมงภู่อบค่ะ หอยแมงภู่นะคะ ก็ตัวใหญ่มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เราก็ขอตัวทานอาหารก่อนนะคะ พอเราทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ออกมาจากร้านอาหารนะคะ แล้วก็ใกล้ๆกับร้านอาหารนะคะ ก็จะมีคล้ายๆเป็นตลาดปลานะคะ ก็สามารถสั่งทางร้านนะคะ ให้อบให้ย่างหรือว่าให้นึ่งได้นะคะ เราก็ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรากลับที่พักกันค่ะ